สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TrendTech หก ช่องที่นำเสนอข่าวสารและรีวิวเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสมาร์ทโฟนระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า กับ Nokia สามพันสามร้อยสิบ Ultra Pro Max ห้า จี สมาร์ทโฟนที่รวมความคลาสสิกและเทคโนโลยีสุดล้ำไว้ในเครื่องเดียว Nokia สามพันสามร้อยสิบ Ultra Pro Max ห้า จี เป็นการกลับมาที่หลายคนรอคอยการดีไซน์ยังคงเอกลักษณ์ของรุ่นดั้งเดิม แต่เพิ่มเติมด้วยความหรูหราและโมเดิร์น ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุโลหะเกรดพรีเมียม พร้อมกระจก Gorilla Glass Victus สาม ที่ให้ความแข็งแรงและทนทานหน้าจอขนาด หกจุดเก้า นิ้วแบบ Super AMOLED ความละเอียด สี่ เค และอัตรา Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ทำให้ภาพที่แสดงคมชัดลื่นไหลและสบายตาแม้ใช้ในระยะเวลานาน ในด้านประสิทธิภาพ Nokia สามพันสามร้อยสิบ Ultra Pro Max ห้า จี มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม ที่เป็นชิปรุ่นล่าสุดของ Qualcomm ซึ่งให้พลังในการประมวลผลที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงสุด รองรับระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ที่ได้รับการปรับแต่งให้ทำงานได้อย่างลื่นไหล มีหน่วยความจำแรม สิบหก กิกะไบต์ และพื้นที่เก็บข้อมูลสูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ รองรับการ์ดไมโคร ดีเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ต้องการพื้นที่มากขึ้น กล้องของ Nokia สามพันสามร้อยสิบ Ultra Pro Max ห้า จี ถือเป็นไฮไลท์สำคัญรุ่นนี้มาพร้อมกล้องหลัก สองร้อย ล้านพิกเซลพร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส กล้องมุมกว้าง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และกล้องเทเลโฟโต้ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รองรับการซูมแบบออปติคอล สิบ เท่ารวมถึงโหมดกลางคืนที่ได้รับการปรับปรุงให้ภาพคมชัดแม้ในที่แสงน้อย ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียด หกสิบ ล้านพิกเซลเหมาะสำหรับคนที่ชอบเซลฟี่หรือทำคอนเทนต์วิดีโอ ในเรื่องของแบตเตอรี่ Nokia สามพันสามร้อยสิบ Ultra Pro Max ห้า จี ให้ความจุถึง แปดพันห้าร้อย มิลลิแอมแปร์ชั่วโมง รองรับการชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และการชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ช่วยให้ผู้ใช้งานไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดระหว่างวัน อีกทั้งยังรองรับการเชื่อมต่อ ห้า จี Wi-Fi เจ็ด และ Bluetooth ห้าจุดสี่ พร้อมระบบเสียงสเตอริโอ Dolby Atmos ที่มอบประสบการณ์เสียงรอบทิศทางอย่างแท้จริง ฟีเจอร์เพิ่มเติมยังมีระบบสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ ระบบปลดล็อกด้วยใบหน้ามาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเก้า และฟังก์ชัน เอ ไอ Smart Assistant ที่สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงในหลายภาษาโนเกียยังเน้นความปลอดภัยของข้อมูลด้วยระบบ Security Shield สองจุดศูนย์ ที่ปกป้องข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ในทุกสถานการณ์ Nokia สามพันสามร้อยสิบ Ultra Pro Max ห้า จี ไม่ได้เป็นเพียงสมาร์ทโฟนธรรมดา แต่เป็นการผสมผสานระหว่างความทรงจำในอดีตกับเทคโนโลยีแห่งอนาคต เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมือถือที่ครบทุกด้าน ทั้งดีไซน์ความทนทานพลังประมวลผลและกล้องคุณภาพระดับมืออาชีพ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง TrendTech หก เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวมือถือรุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่